สวัสดีครับวันนี้วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นะพี่น้องชาวจีนนะครับ น่าจะเป็น นักศึกษาชาวจีนนะครับ กำลังทยอยเข้ามาที่วัดร่องขุ่น นะครับณขณะนี้เป็นเวลาอยู่ สิบนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับนะ นี่ครับมีแต่ชาวจีนนะครับ เนี่ยอยู่ด้านในก็มีนะครับอยู่ด้านในก็ทยอยกันขึ้นไป ตลอดนะครับยังมาเรื่อยๆนะครับยังมาเรื่อยๆนะฮะหนาวปีนี้วัดร่องขุ่นน่าจะ เต็มไปด้วยพี่น้องชาวต่างชาตินะครับ นะฮะนั่นนะครับ คณะชาวจีน นะเป็นคณะ ในด้านของ นักศึกษาชาวจีนนะครับ